ทุกคนมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับไปดูต่างประเทศกันหน่อยกฎหมายที่ต่างประเทศอย่างที่ออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่านอกเวลางานแล้วเนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ตอบกลับอีเมลไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบกลับข้อความอันนี้ออกมาเป็นกฎหมายเลยนะครับในประเทศไทยเราก็เห็นว่าเอ๊ะมีพูดกันเรื่องนี้กันเยอะมากนอกเวลางานนะครับแล้วต้องมานั่งตอบข้อความอะไรกันเนี่ยนะครับ ล่าสุดทาง บี บี ซี ได้มีการรายงานนะครับว่าออสเตรเลียเริ่มบังคับใช้กฎหมายนะครับสิทธิการตัดการเชื่อมต่อโดยอนุญาตให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบอีเมลไม่รับสายหรืออ่านข้อความใดๆเกี่ยวกับงานที่ส่งมานอกเวลาทำงานปกตินะครับโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษด้วยนะฮะ กฎหมายนี้นะครับเป็นสิทธิการตัดการเชื่อมต่อนะมีผลบังคับใช้ในออสเตรเลียแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ที่สร้างความโล่งใจนะครับให้กับบรรดาพนักงานและก็ลูกจ้างที่รู้สึกว่าถูกบังคับให้รับสายหรืออ่านข้อความจากนายจ้างหลังเลิกงาน กฎหมายใหม่นี้นะครับอนุญาตให้พนักงานสามารถเพิกเฉยต่อการสื่อสารหลังเลิกงานได้หากต้องการ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกนายจ้างลงโทษนะครับ แบบสำรวจที่มีการเผยแพร่เมื่อปีที่แล้วนะครับประเมินว่าชาวออสเตรเลียนั้นทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างเฉลี่ย สองร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อปี ขณะที่มีประเทศมากกว่า ยี่สิบ ประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปและก็ ลาตินอเมริกานะครับที่มีกฎหมายที่คล้ายคลึงกันนี้โดยกฎหมายนี้นะครับไม่ได้ห้าม ไม่ให้นายจ้างติดต่อพนักงานหลังเลิกงานแต่ให้พนักงานมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกลับนะเว้นแต่การปฏิเสธจะถือว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับ ทีนี้ภายใต้กฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับ นายจ้างและก็ลูกจ้างเนี่ยควรพยายามแก้ไขข้อพิพาทระหว่างกัน หากไม่สามารถหาข้อยุติได้คณะกรรมการการทำงานที่เป็น ที่เป็นธรรมของออสเตรเลียเนี่ยสามารถเข้ามาดำเนินการได้จากนั้นเนี่ย เอฟ ดับเบิลยู ซี นะครับหรือ เอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะก็จะสามารถสั่งให้นายจ้างนั้นหยุดติดต่อพนักงานหลังเลิกงานได้เลยนะครับทีนี้หากพบว่าการปฏิเสธที่ตอบกลับของพนักงานไม่สมเหตุสมผล ก็สามารถสั่งให้ตอบกลับได้นะการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ เอฟ ดับเบิลยู ซี อาจจะส่งผลให้ต้องจ่ายค่าปรับสูงถึง สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับสำหรับพนักงานหรือสูงถึง สองแสน อุ้ย ไม่ใช่ สองแสน แล้วฮะสองล้านกว่าบาทเลยนะฮะสำหรับบริษัทพนักงานเนี่ยจะปรับประมาณสัก สี่แสน แต่ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยปรับสูงถึง สองล้านกว่าบาทนะครับถ้าตกลงกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้เนี่ยนะครับทีนี้องค์กรที่เป็นตัวแทนของพนักงานเนี่ยต่างแสดงความยินดีกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวสหภาพแรงงานออสเตรเลียก็ระบุว่ากฎหมายฉบับนี้ครับจะช่วยให้พนักงานสามารถปฏิเสธการติดต่อการทำงานนอกเวลาทำการได้โดยไม่สมเหตุสมผล และช่วยให้มีความสมดุลระหว่างชีวิต แล้วก็การทำงานที่ดีขึ้น ทางจอห์นฮอปกินส์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสถานที่ทำงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเวสเทิร์น ก็บอกว่า องค์กรใดก็ตามที่มีพนักงานที่พักผ่อนได้เพียงพอและมีความสมดุลระหว่างชีวิตและก็การทำงานที่ดีขึ้นพนักงานก็จะมีโอกาสลาป่วยและก็ลาออกจากองค์กรน้อยลง สิ่งใดก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อพนักงานนายจ้างก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับ Australian Industry Group ซึ่งเป็นกลุ่มนายจ้างก็บอกว่าความคลุมเครือเกี่ยวกับวิธีการใช้กฎหมายจะสร้างความสับสนให้กับเจ้านายและก็คนงานต่างๆนะจะมีความยืดหยุ่นน้อยลงและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยหากทำอาจทำให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวลง ทางกลุ่มเนี่ยก็ยังเปิดเผยว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับ มีขึ้นเนี่ยโดยปราศจากการพิจารณาอย่างจริงจังแล้วก็ถูกนำมาใช้โดยมีการหารือกันเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับการในทางปฏิบัตินะแล้วก็นายจ้างแทบไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ